เขาหลอกเราแน่นอน เพราะว่าเขาบอกว่าเรียน acting เรียนอะไรก็ไม่ได้เรียนไงฮะแล้วก็เอาเด็กไปยืนถ่ายข้างนอกโรงเรียนเนี่ยหน้าประตูโรงเรียนเนี่ย2 คน
สรุป3 วันกลับมาก็ไม่ได้เรียน acting
ไม่ได้เรียนค่ะ
ถ่ายแค่หน้าโรงเรียน
ค่ะ
ทีนี้คุณยายกับอีกรวมทั้งหมด10 ครอบครัวย่อมตั้งความหวังว่าเดี๋ยวจะได้ออกทีวี
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วปรากฏว่ายังไงมันนานขนาดไหนแล้วแน่ใจว่าทำไงยังไง
เมื่อกลับมาแล้วเราก็ตามเรื่อง
อืม
คือโทรหาเขาเขาก็บอกว่ายังตัดต่ออยู่โอเคเราก็ไม่ว่ากันจนกระทั่งเดือนกุมภามาแล้ว ก็ยังตัดต่อไม่เสร็จ
ครับ
ก็เลยถามเขาอีกเขาก็บอกว่า มี ผู้ใหญ่ทางทรูเนี่ยเขาไม่ให้ผ่านมีเด็ก2 คนมีเด็ก2
สปอนเซอร์
คนที่ทำไม่ได้ใน10 คนเนี่ย
ฮะ
ก็เลยจะต้องถ่ายซ่อมใหม่แล้วก็โอเคเราก็ไม่ว่านะคะถ่ายซ่อมก็ซ่อมซึ่งเราก็รอปรากฏว่าไม่มีการตามมาถ่ายอะไรทั้งสิ้น
อืม อืม อืม
เรื่องก็ยังเงียบอยู่
จนถึงตอนนี้เมษาคุณยายมั่นใจว่าไม่คิดว่าจะได้ออกละ
ก็ไปเจอเขาแล้วครั้งสุดท้ายก่อนสงกรานต์
อืม
ซึ่งมีผู้ปกครองนัด ให้พวกเราไปเจอตอนแรก เขียนไปใน Facebook ขอเจอเขาเพื่อมาเคลียร์กันว่าถ้าไม่ทำขอให้คุณคิดค่าใช้จ่ายมาคุณจ่ายไปเท่าไหร่ที่เหลือคืนพวกเรามา
อืม เออเออ
ก็จะจบกันใช่ไหมคะคือเรายอมรับได้
ฮะ เออ อืม
แต่เขาก็ไม่ตอบมาใน Facebook เขาก็เงียบเฉยบอกวันขอขีดเส้นวันที่9เป็นวันสุดท้าย
อืม
ว่าคุณช่วยติดต่อมาหน่อยให้เราทุกคนไปพบคุณแล้วก็ไปคุยกันพร้อมกัน10 คนเนี่ยว่าคุณจะเอายังไงเขาก็ไม่ตอบ
อาจจะอยู่ในระหว่างเสนอรายการไหม
ไม่อะค่ะเพราะเขาไม่ได้เสนอเลยคือว่าคนตัดต่อที่ชื่อต้นกล้าที่เราโทรไปหาเนี่ย ได้เบอร์มาจากคุณแนนเองเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าเอาที่ตัดต่อทั้งหมดไปทิ้งไว้กับเขาแล้วเขาก็บอกว่ามันยังใช้ไม่ได้เขาก็ไม่ไปรับคืนตั้งแต่ธันวา
ก็คือยังไม่ได้ส่งออกมาจากห้องตัด
ค่ะ
ยังทิ้งเอาไว้อยู่อย่างนั้น
ทิ้งเขาบอกว่าเขาบอกแล้วว่าใช้ไม่ได้แต่คุณแนนไม่ไปรับคืน
ครูแนนไม่ติดต่อด้วย
ไม่ติดต่อแล้วผลสุดท้ายก็คือมีผู้ปกครองช่วยนัดให้เราไปเจอเขาโดยเขาไม่รู้ตัวเพื่อต้องการไปถามเขาว่าตกลงว่าคุณใช้จ่ายไปเท่าไหร่คุณหักไปแล้วที่เหลือคุณคืนเรามา
อืม อืม แล้วสรุปว่า
เราก็จะจบกันแค่นั้น
แล้วเจอไหม
เขามาแต่เขา ไม่คืนค่ะเขาก็ไม่พูดอะไรเขาบอกว่าให้เราไปฟ้องเอาแล้วกัน
ทางนี้บ้าง
ค่ะ
ยังไงไปอ้างอะไรยังไง
ก็คือที่รู้จักจาก CU เนี่ยนะคะ เห็นเด็กๆแม่ๆด้วยกันอย่างเงี้ยพาลูกเข้าไปลงชื่อว่า เขา
ไม่ต้องให้ดูปกนะฮะ
ค่ะ
ก็จะประมาณว่าในนี้เป็นเหมือนกับแคตตาล็อก
ใช่
เด็กๆ
ใช่ค่ะ
แต่งตัว
ใช่เสื้อผ้าแบรนด์ต่าง
นะฮะ เหมือนกับว่า เนี่ยเด็กๆน่ารักเหมือนให้เลือกว่าจะเอาไปถ่ายโฆษณาทำอะไรยังไงอย่างนั้นหรือเป่
ๆเป็นโปรไฟล์เด็ก ใช
ล่าใช่ไหม
ประมาณนั้นค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นแคตตาล็อกยังไง
ใช่ ใช่ ก็คืออันนี้ก็คือเขาบอกว่าจะนำไปเสนอกับ ค่ายละครต่างๆเงี้ยมาเสนอกับช่อง 3 ด้วย
อืม
ก็คืออ้างอะนะคะว่าเขามี
อืม
connection เยอะ
อืม
รู้จักกับ
ขายบ้าง
คนในวงการเยอะ ก็มีคุณสรยุทธ์
อืม
มี คุณกะละแม
อืม
ที่เขาอ้างก็คือค่ายละครอย่างเงี้ยค่ะคือเขา ให้ความหวังไว้กับแม่ๆทุกคนผ่านทาง
Facebook
Facebook ของเขาว่า เขามี connection ต่างๆเขาจะหางานให้เด็กทุกคนนะคะ หางานให้เด็กๆทุกคนที่มาถ่าย CU กับเขา
เสียเงินอะไรยังไงอะทางไง
คือเขาให้เสียเงินเขาบอกว่า ถ่ายหนังสือค่ะเขาคิดค่าหนังสือเล่มละ500
อืม
หนึ่งคนขั้นต่ำนะคะต้องสั่ง2เล่มก็คือ 1,000 บาท
อ่า
แล้วก็สั่งซีดี1แผ่นในซีดีนั้นก็จะมีรูปของตัวเอง
อืม อืม
200 บาทคือขั้นต่ำของแต่ละคนที่จะต้องเสียเนี่ย
อ่า 1,200อ่ะ
1,200บาท
หนังสือ2เล่มซีดี1แผ่น
แต่เขาไม่ได้เป็นคนจัดทำหนังสือค่ะเขาให้แม่ๆทีมงาน
ช่วยกันทำ
ช่วยกันทำเองแต่เขาจะเป็นคนแบบออกนอกหน้าออกหน้าตลอด
หมายความว่ายังไงแม่ทีมงานคือ
คือเพื่อนๆเพื่อนพวกเราอย่างเงี้ยค่ะ
คือพวกเราเอง
ก็หมายถึงแม่ของเด็กเหล่านี้เนี่ย
เป็นคนทำ
ใช่
เป็นคนทำ
ทำกันเอง
ใช่
ค่ะใช่
แล้วเสื้อผ้า
เลย เสื้อผ้านี่เขาก็ไปติดต่อกับ แบรนด์
อืม
ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะโดยมีแม่ๆเนี่ยแหละค่ะ
อืม
เป็นคนช่วยไปติดต่อให้อีกทีนึง แม่ๆที่รู้จักกับเจ้าของแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือหวังคือย้อนกลับมาว่าแม่ที่มี connection
ใช่
ค่ะ
กับร้านเสื้อผ้า
ใช่
แล้วก็ไปหากันมา
ใช่ค่ะ
คือกำลังกล่าวหาว่านี่เป็นการจับเสือมือเปล่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คือที่สุดแล้วก็ออกมาเป็นรูปเล่มอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเราถึงเชื่อว่ามันไม่ได้มีการเอาไปนำเสนอจริง
ตอนนี้ออกมาแค่เล่มเดียวนะคะคือเขาทำทั้งหมด4เล่ม
อืม
วันเรามีการนัดคุยกับเขาอะค่ะก็ถามเขาว่า ไหนขอ connection เพราะว่าเขาคิดว่าเขาจะปิดแล้วเขาจะปิดกลุ่ม CU ขอ connection ที่คุณบอกว่าคุณมี
อืม
ขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเขาบอกเขาไม่สามารถให้ได้เขาบอกเขาจะพยายามหาให้ละกัน
อืม อืม
ค่ะ
แล้วตกลงปิด
เราถึงรู้ว่า
ก็เหมือนกับว่าล้มเลิกสิ่งที่เคยทำมา
ใช่ค่ะแต่ว่าที่เราข้องใจก็คือ เราเด็กทุกคนพ่อแม่ที่เสียเงินไปล่ะคะเสียไปเพื่ออะไรถ้าไม่มีหนังสือไปแจกกับค่ายละครคุณมาให้พวกเราเสียไปเพื่ออะไรแต่ละเล่มประมาณ42ขั้นต่ำคน
แล้วทำไปแล้ว 4เล่ม
ถ่ายทั้งหมดแล้ว4เล่มแต่ออกมาแล้วเล่มเดียวใช่ค่ะ
แต่ออกมาแล้วเนี่ยเล่มเดียว ถ่ายไปทั้งหมด4เล่มก็160กว่าคน ตีซะอย่างนั้น
ค่ะ
เล่มหนึ่ง 42คนถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นประเด็นตอนนี้ก็คือว่าเรากำลังรู้สึกว่า ไม่ได้มีการกระทำอย่างนี้เกิดขึ้นจริง
ใช่
ว่าเอาไปเสนอกับ ค่ายละคร
ค่ายละครต่างๆใช่
สถานีโทรทัศน์อันนี้ผมก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็หวังว่าถ้าครูแนนดูอยู่ก็พร้อมที่จะรับฟังจากอีกมุมหนึ่ง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ถึงตอนนี้ก็ปรากฏว่า รวมตัวกันทำเว็บไซต์แฉขึ้นมาเลยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่า เออ
คือมั่นใจแล้วใช่เหรอว่าเขาไม่ตรงไปตรงมา
มั่นใจค่ะ ในหลาย ๆ ประเด็นด้วยกันค่ะ เรื่องการศึกษาที่เขาแอบอ้าง
อืม
เรื่องชื่อ
อืม
ที่เขาแอบอ้างขึ้นมาค่ะ
อืมอืม
แล้วเราก็ได้ติดต่อสอบถามเรื่องการศึกษาอย่างนี้ เราได้หา ติดต่อไปกับทางที่เขาอ้างนะคะ
อืม
ว่าได้สอนโรงเรียนนี้โรงเรียนนี้ไหม
อืม
อะไรเงี้ย แต่ไม่มีชื่อค่ะ
นี่ไล่ตรวจสอบหมดเลย
ใช่ค่ะ พวกเราไล่ตรวจ
ตรวจหมดแล้ว
ว่าสอนที่นี่ก็เช็คไปดูว่าจริงไหมก็ปรากฏว่าไม่มี
สอบไปหมดแล้ว ใช่ ใช่ค่ะ
สอนที่โน่นก็ไม่มี
ใช่จบจากสถาบันนี้
แล้วมีอะไรที่ ตัวเขาอ้างว่าจบที่นี่
ใช่ค่ะ
เราตรวจสอบไป
ไม่มี
นี่เราใช้เครือข่ายของ Facebook นี่แหละ ช่วยกันทำงาน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ว่าใครมี connection ที่ไหนยังไงก็ตรวจสอบอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อสุดท้ายก็เลยรู้สึกว่าไอ้ที่เขาพูดมาอาจจะไม่จริงทั้งหมด
ใช่ค่ะ
แล้วทำไงต่อตอนนี้ก็เลยใช้วิธีนี้เลย
เรานัดเจอคุยกับเขาแล้วทีหนึ่ง
อืม
เราอยากให้เขาอธิบายแล้ว แต่เขา
ไม่อธิบาย
ลุกเดินหนีแล้วค่ะ คุยกันแล้วเหมือนกับว่าเขาตอบพวกเราไม่ได้ ว่าเขาไม่มี connection เขาไม่มีอะไร เขาลุกเดินหนีออกไปจากวงเลย
อืม
เขาบอกว่า ไปฟ้องเอา
อืม
ไปฟ้องเอา
ถ้า ครูต้องการจะแสดงความบริสุทธิ์ใจอะไรอย่างไรเราก็พร้อม แต่ที่มีการไปอ้างอิงว่ารู้จักผมมีเส้นมีสายมี
ใช่
connection ไม่มี
ค่ะ
ถึงรู้จักก็ไม่มี นะฮะเพราะไม่เกี่ยว
ค่ะ
ค่ะ
และสุดท้ายตอนนี้ ก็เป็นการรวมตัวของคนใน Facebook นี่แหละ แล้วก็สื่อสารกันว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไร
ค่ะ
เป็นปัญหาเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กำลังเปิด เว็บไซต์เพื่อจะตอบโต้ กับครูคนนี้
ค่ะ แต่ครูคนนี้ไม่ติดต่อ
ค่ะ
ไม่ติดต่อคือปิด
เขาหยุดไปแล้วอ่ะ
เฟซบุ๊กไปแล้ว
เขาปิดไปแล้ว
คือในความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ปกครอง เข้าใจว่าคงจะนึกถึงความรู้สึกของลูก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกคงตั้งความหวังใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือมันเป็นความฝันทั้งของแม่แล้วก็ของลูกด้วย
แล้วบอกลูกว่ายังไง
ที่อยากจะให้ลูกเข้าวงการแม่ๆทุกคนที่พาลูกมาถ่ายเนี่ยนะคะ ก็คืออยากให้ลูกเข้าวงการบันเทิง แต่ว่า คุณทำแบบนี้คุณทำแบบนี้กับพวกเราอ่ะ คุณ เอาความรู้สึกของพวกเราอ่ะ
อืม
มาล้อเล่นอ่ะ กับเด็กอ่ะ ความรู้สึกของเด็กตาดำๆอ่ะ คุณมาล้อเล่นอย่างนี้เหรอ
อืม
คุณนึกจะปิด คุณก็ปิดอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพวกเราอ่ะ พวกเราที่เสียเงินไป เงินแต่ละบาทไม่ใช่ว่าหามาง่ายๆอ่ะ
อืมอืม
ถึงมันจะไม่ใช่จำนวนเยอะมากมายอ่ะ แต่ว่า มันหลายๆคนนะคะ
อืม
ก็อยากให้ไม่อยากให้คุณทำแบบนี้กับคนอื่นอีก เราถึงต้องทำแบบนี้กัน
อืม
ถ้าคุณฟังอยู่อ่ะ ก็อยากให้คุณรู้ว่าพวกเราอ่ะ ตอนแรกเรา เชื่อใจคุณมาตลอด เราถึงยอมถ่ายหนังสือ แต่พอคุณทำอย่างเงี้ย คุณไม่อธิบาย คุณไม่มาออกมาโพสต์มาพูดอะไรกับพวกเราเลยอ่ะ
อืม
ขอให้คุณออกมาพูดอะค่ะ คุณมีคำอธิบายอะไรอย่างเงี้ย คุณออกมาพูดเลย ออกมาอธิบายให้พวกเราฟังว่า
อืม
คุณมี connection อะไร คุณจะเสนอค่ายไหนอะไรยังไง คุณออกมาพูด ไม่ใช่คุณเงียบ คุณหายไปอย่างนี้ค่ะ
อืมครับ คุณยายเป็นไงบ้างตอนนี้รู้หรือยังว่าที่ไปถ่ายเป็นยังไง
ก็ที่ไปถ่ายก็ไม่ได้ออกแน่นอนค่ะแต่แอนฟิลก็มีทางอื่นอยู่แล้วจริงๆแล้วเราไม่ไปถ่ายก็ไม่เป็นไรแต่ทีนี้ว่าที่เราทำเรื่องทั้งหมดเนี่ยคือต้องการให้คนอื่นรู้เพื่อจะได้ไม่ไปหลงเชื่อเขาเพราะเขากำลังเริ่มที่จะหาเด็กไปถ่ายเป็นพิธีกรอีกเขาลงใน Facebook อย่างนั้น
กำลังเริ่มใหม่
ก่อนที่เราจะทวงถามเขาเนี่ยค่ะเขาเริ่มบอกเด็กๆสี่เล่มเนี้ยว่าใครอยากเป็นพิธีกร ก็เนี่ยเราจะจัดฝึกเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราอ่านตรงนี้แล้วคนอื่นก็จะเป็นเหยื่อรายต่อไปเขาได้
ใช่ พวกเราเชื่อเพราะว่า
เราถึงได้ออกมาแสดงตัวว่า
มีไปสิงคโปร์แล้วด้วย
จริงๆแล้วเราไอ้เรื่องเงินน่ะเราอาจจะไม่ได้คืนอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ไม่ต้องการให้คนอื่นเป็นเหมือนเราอีก ค่ะเพราะคิดว่าทุกคนก็คงอยากจะให้ลูก มีโอกาสเด่นดังกันทั้งนั้น
ทั้งหมดนี้ก็น่าจะเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะฮะและอย่างที่บอกนะฮะ เดี๋ยวตามดูว่าอีกฝากฝั่งหนึ่งจะว่ายังไงกับกรณีที่เกิดขึ้นวันนี้ขอให้โชคดีนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่คือเจาะข่าวเด่นครับสวัสดีครับ